วางมือลงในน้ำเสียเคมี ทันใดนั้นเขาก็ตะโกนขึ้น คริสรีบดึงเพื่อนของเขาขึ้นกำลังจะถามเขาหยิบกิ่งไม้แล้วหัวเราะ ทุกคนตะลึงงันที่แท้เป็นแค่เรื่องโกหก เมื่อทุกคนกำลังจะจากไป พรมีการค้นพบใหม่ ทุกคนยังคิดว่าล้อเล่นแต่ครั้งนี้เรื่องจริง เขาหยิบมีดออกมาแกะใบไม้อย่างระมัดระวัง ปลารูปร่างประหลาดปรากฏขึ้น ทุกคนก็ประหลาดใจ งงว่าทำไมมีปลาที่หน้าตาแบบนี้ มีคนหนึ่งจะแตะมัน พวกเขาตื่นเต้นมาก จากนั้นเตรียมตัวขึ้นรถไปสถานที่ต่อไป ไม่สนใจปลาประหลาดในน้ำแล้ว พวกเขาต้องการค้นหาความตื่นเต้น และบุกเข้าไปในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลโดยสมัครใจ เพื่อความปลอดภัยพรถืออุปกรณ์ตรวจวัดนิวเคลียร์ ถ้ารังสีสูงเกินไปเขาจะพาทุกคนออกไป ถึงแม้ดัชนีจะปกติแต่ทุกคนไม่รู้ว่าภัยใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อไปถึงหน้าประตูอาคารก็เห็นสุนัขตายตัวหนึ่ง สิ่งนี้ไม่ทำให้พวกเขากลัว พรเตะประตูออก พวกเขาก้าวข้ามสุนัขที่ตายแล้ว และเข้าไปในอาคาร เดินขึ้นบันไดสังเกต พรอยู่ข้างหนึ่งเห็นถ่านร้อนกองอยู่มุมหนึ่ง แต่เขาไม่ได้บอกทุกคนแค่เตะมันออกไป แล้วบอกให้ทุกคนออกไปได้แล้ว ต้องกลับรถก่อนมืด ขณะนั้นเองพอและได้ยินเสียงบอกว่าอยู่ที่นี่เถอะ ทั้งสองคนขึ้นไปดูด้วยความสงสัย พรบอกให้เงียบ ข้างหน้ามีเสียงดังขึ้น ทุกคนเดินตามหลังอย่างระมัดระวัง เมื่อพรเดินเข้าไปในห้อง หมีกลายพันธุ์พุ่งออกมา แต่มันไม่โจมตีคนเหมือนกำลังซ่อนอะไรไว้ ทุกคนกลัวแล้วออกจากอาคาร ออกไปข้างนอกมาสำรวจที่เชอร์โนบิลก็เก่งมากแล้ว พรอธิบายว่าเขาเป็นไกด์มา 5 ปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นหมีกลายพันธุ์ แล้วหัวเราะบอกทุกคนให้ขึ้นรถ สตาร์ทรถแล้วพบว่ารถไม่ขยับ น้ำมันอาจจะหมดแต่ตอนมาที่นี่ยังเต็มอยู่นี้ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน พรเปิดฝาขึ้นดูพบว่าลวดถูกกัด
发现电线被什么东西咬断了。
คริสถามว่าสัตว์อะไรกัดลวดได้ คุณแน่ใจนะว่าที่นี่มีแค่เรา พรแสดงสีหน้ากังวลเตรียมจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่กลับไม่มีใครตอบเลย ตกมากลางคืนเร็วมาก ทุกคนเริ่มกระสับกระส่ายเริ่มโทษกัน ตอนนี้มีเสียงดังข้างนอกทำให้ทุกคนกังวล ทุกคนมองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อฟังดูว่าเสียงอยู่ที่ไหน เหมือนเสียงร้องไห้ของทารก พรลงจากรถพร้อมปืนไปตรวจสอบ มิคาเอลไม่มั่นใจจึงตัดสินใจลงตามไป ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นในระยะไกล คริสเป็นห่วงและไปตามหามิคาเอล เมื่อเขากลับมามิคาเอลและได้รับบาดเจ็บสาหัส และพรหายตัวไป มิคาเอลยังพูดว่า พวกมันจับเขาไปแล้ว พวกมันจับเขาไปแล้ว ยังพูดไม่จบ
突然，
ทุกคนต่างก็มีค่ำคืนอันแสนเศร้า คริสโทรหาพรแต่ไม่มีใครตอบกลับ ทั้งสามคนตัดสินใจไปตามหาเขา เพราะพวกเขามีปืน เมื่อไปถึงหน้าประตูก็พบเครื่องรับส่งวิทยุของพร ทั้งสามคนตามรอยเลือดเข้าไปข้างใน บรรยากาศอึมครึมทำให้พวกเขาขนลุก ต่อมาก็เจอพรอยู่ข้างในแต่เขาเหลือแต่หนัง ทันใดนั้นประตูก็เปิดออก ทั้งสามคนรีบหนี นาตาลีเห็นฉากสยอง โชคดีที่เธอได้ปืนแล้วหนีออกไปจากที่นี่ คริสเริ่มยิงทั้งสามคนจึงวิ่งได้ กลับมาที่รถคริสบอกให้ทุกคนออกไปจากที่นี่ แต่อาการบาดเจ็บของมิคาเอลทำให้เขาเดินไม่ได้ และนาตาลีพบเห็นร่างพร่ามัวในกล้อง ในบริเวณที่ปนเปื้อนนิวเคลียร์นี้มีสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อที่จะจากไปอย่างรวดเร็วพวกเขาต้องคิดวิธีอื่น พวกเขาไปที่ลานเศษซากที่ถูกทิ้งร้าง และพบรถบัสที่เต็มไปด้วยรูกระสุน แต่มันถูกยิงจากด้านใน ที่นี่ช่างน่ากลัวจริงๆ คริสเตะประตูรถอยากเข้าไปหาอาวุธ แต่เห็นแค่เสื้อเปื้อนเลือด โชคดีที่พวกเขาเจอสายไฟฟ้า กำลังหันหลังกลับสุนัขหลายตัวก็ไล่ตามพวกเขาอย่างไม่ลดละ หมดหนทางทั้งสี่คนต้องผ่านน้ำปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสี คนหนึ่งไม่ระวังสองคนก็ล้มด้วย เมื่อได้รับการช่วยเหลือขาของโซซี่ถูกกัดและมีเลือดออก พวกเขาในโลกกลับมา แต่ที่น่ากลัวคือรถหายไป ตามรอยไปพวกเขาพบรถถูกพลิกคว่ำสองคนข้างในหายตัวไป เมื่อไกลจากที่นั่นพวกเขาก็เจอโทรศัพท์ ชมวิดีโอด้านใน เห็นแต่อแมนด้ามองออกไปข้างนอก หน้าต่างก็พังทันที รถเริ่มสั่นอย่างรุนแรง หลังจากนั้นก็ไม่หยุดกลิ้ง ทั้งสองคนกรีดร้องด้วยความกลัว ดูเหมือนสิ่งมีชีวิตลึกลับจะลากทั้งสองออกไป เพื่อช่วยมิคาเอลและอแมนดาพวกเขาเข้าไปในอาคาร ในเวลาที่พวกเขาใช้ความกล้าหาญออกตามหา ร่างมหึมาปรากฏขึ้น พวกเขากลัวและวิ่งหนีไป ทันใดนั้นเจออแมนดาตรงหัวมุม ไม่สนใจมิคาเอลและพวกเขาวิ่งหนีไปก่อน ขณะสนทนาแผนร่างผอมบางปรากฏขึ้นข้างหลัง คริสค่อยๆเดินไป สวัสดี ทุกคนมองไปทางนั้น ไม่สนใจเงาหลังอแมนดา เสียงกรี๊ดดังขึ้นเธอถูกลากไปอีกครั้ง ทุกคนไล่ตามจนไปถึงพื้นที่ว่าง และเห็นสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วน พวกเขากลัวและวิ่งหนีไปที่อื่น คริสพยายามพังประตู โซซี่รับผิดชอบการป้องกัน ในช่วงเวลาวิกฤตนาตาลีพังกุญแจได้ พวกเขาเข้าไปซ่อนตัวอยู่ข้างใน เดินลงบันได สัตว์ประหลาดไล่ตามทันที คริสปิดประตูแต่ประตูเหล็กไม่ขยับ โซซี่ต้องผลักจากด้านนอกโชคไม่ดีที่โดนสัตว์ประหลาดจับไป โดยไม่มีเวลาเศร้าโศกผู้รอดชีวิตทั้งสามคนยังคงเดินต่อไป แต่พวกเขาไม่คิดว่าที่นี่จะเป็นที่ซ่อนของสัตว์ประหลาด จู่ๆคริสก็เจอแหวนของมิคาเอล ในเต็นท์มีเสียงแผ่วเบาบอกให้พวกเขาหนีไป หลังจากนั้น หนีไปชิ สามคนกำลังขึ้นบันได พวกมันมาแล้ว ยื่นมือออกมา นาตาลีถูกจับตัวไป เธอดิ้นรนอยากจะกำจัดพวกมัน สุดท้ายก็ยังถูกลากลมา อีกสองคนขึ้นไปข้างบน เครื่องวัดรังสีเตือนว่าดัชนีการแผ่รังสีเกินเกณฑ์ที่อนุญาต ผิวหนังถูกไหม้ตาก็มองไม่ชัด
眼睛也已经看不清。
พวกเขาต้องหลับตาและออกไปจากที่นี่ ทั้งสองคนเดินลงบันได เห็นอแมนด้านอนอยู่ที่มุมห้อง ตอนนี้เธอเสียชีวิตแล้ว ทั้งสองคนเดินออกไปข้างนอก สัตว์ประหลาดปรากฏตัวอีกครั้ง โดยทันที คนสองคนดิ้นรน ด้วยความช่วยเหลือของยูริคริสจึงหนีออกมาได้ พวกเขาเพิ่งจะออกมา ในที่สุดก็เห็นแสงสว่างของทีมกู้ภัย คริสยกมือขึ้นเพื่อขอความช่วยเหลือ โปรดช่วยพวกเราด้วย เขายังไม่ทันได้ขึ้นไปอีกฝั่งก็ยิง เมื่อเห็นคริสล้มลงยูริก็สิ้นหวัง เธอร้องไห้และเป็นลมข้างๆเขา พอตื่นขึ้นก็มีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ปรากฏตัว ยูริถามว่าที่นี่คือที่ไหน และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ก็ถามเธอว่าเธอเห็นสัตว์ประหลาดหรือไม่ พวกมันฆ่าเพื่อนของฉัน ได้ยินอย่างนี้พวกเขาก็มองหน้ากัน แล้วปลอบยูริพวกเขาจะช่วยเธอ แล้วช่วยเธอนั่ง คนหนึ่งเปิดประตูเหล็กและอีกคนหนึ่งผลักเธอเข้าไป แล้วปิดประตูทันที ยูริก่อยหันหัวของเธอ มีใครอยู่ไหม